สวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดีครับ ผมก็ยังแรงเดิมอยู่ดี มา เดี๋ยวเรา เมื่อวานผมลงคลิปไต่แรงไปแต่ยังไม่ได้ขึ้นแรงเนาะ วันนี้ผมก็จะมาทำให้ ผมจะทำเป็นคลิป Free Fire นี่แหละ ผมจะทำ คือถ้าผมเล่นตอนจบ ผมก็ต้อง กดปิดคลิปนะ ถ้าผมตายแล้วผมชนะเนี่ย ถือว่าคลิปนี้จบเลยนะ โอเคนะทุกคน จอกเก้าหวย วันนี้เรามาลงที่เมือง เราจะลงที่เมืองเลยว่าลงที่เมืองโคกัน แต่เราจะลงที่เมืองพีคหรือโพกไม่ใช่สิ เราจะลงที่เมืองพีค เอ้ยถูกแล้ว พร้อมกับคนที่เขา พร้อมกับ ผม <coughs> มาเริ่มกันเลย เราต้องหาปืนชาร์จก่อน เก็บหาปืนอื่นมาใช้กัน โอ้โห ซากุระ คืนนี้เราดิ ก็แตก ตอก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  อ้าวเนื้อเรื่องมาได้ดีเลย แล้วเมื่อเราได้ปืนแล้วเราจะหนีเลย เราจะไม่อยู่นาน เพราะเราขี้เกียจ เพราะว่าถ้าเราอยู่นานนะ หนาเนี่ยเรามีสิทธิ์ตายสูงนะ ยังไงเราก็จะหนี เราไม่ได้มาอยู่เพื่อนี้ ลองดูที่นี่หน่อยซิ ว่ามันมีคนไหม หรือเปล่าวะ ไม่มี กดตรงนี้ก่อน หนึ่ง สอง เอามา ไปแล้วจ้า อ๋อ ไหนรถเราวะ อ๋อ รถเราอยู่นี่ กัน นู่นรถเราอยู่นู่น ไปที่เหลือ เดี๋ยวเราจะดูกันว่ามีใคร รถตุ๊กๆ เนี่ย มีความรู้สึกว่าขี่ช้าจังวะ ไปกันเลย จืบ ตุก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  ตุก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  ฉันเกิดมาเป็นไก่ มีคนเลี้ยงเอาไว้ วันๆ ไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วก็ออกไข่ ตอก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  ตอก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 มันไม่ต้องทำอะไร แค่กินแล้วก็ออกไข่ ตอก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  ตอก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  ตอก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  อยู่ไหนวะ เฮ้ย เดี๋ยวเมื่อกี้มันอยู่ตรงไหน ไม่สน กูไม่สนแล้วจ้า ไปแล้วจ้า เอื้อ ไม่นะ ทุกคน บ๊ายบายนะ บ๊ายบาย